เดี่ยวทรัมเป็ตจากนายฉัตรพลชุ่มสวัสดิ์ นักเรียนแผนงการเรียนศิลป์ดนตรีรุ่นมีกัน 53 ปัจจุบันศึกษาปริญญาตรี วิทยาลัยดนตรี มหาวิทยาลัยรังสิต
โอ้ นี่นั่งอู้ได้ถ้าจะเตียวไปถ่ายหูนั่งได้ เออแม่น ได้แมวมาปีนี้มาไงแมว